ขออนุญาตแนะนำท่านจำเริญแหวนเพชรรองผู้ว่าราช
แนะนำท่านชัยยงเมธาสุรวิทย์ปลัดจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
อันนี้เป็นเรือศรีปทุม
ขออนุญาตแนะนำท่าน
บรรยากาศคึกคักท่านผู้ชมดูสิ
ขออนุญาตแนะนำท่านนิตินิติศักดิ์พงศ์ท้องถิ่นจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
ขออนุญาตแนะนำท่านแสงเพชร ลำไทยสงฆ์วัฒนธรรมจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ขออนุญาตแนะนำท่านทองใจปุยไทยสงฆ์ผู้อำนวยการงานสารสนเทศการพัฒนาชุมชนจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะขออนุญาตแนะนำท่านกันวลินเมืองแก้วนายอำเภอสตึกค่ะ และขออนุญาตแนะนำวีรวิทย์พีรยศพัฒน์นายกเทศมนตรีตำบลสตึกค่ะ
เป็นทีมเรือศรีปทุม
ขออนุญาตแนะนำพันจ่าเอกสุวรรณขวัญทองนักกีฬาพายเรือทีมชาติไทยค่ะ
ครับในรวมขันเรือยาวประเพณีจังหวัดบุรีรัมย์ชิงถ้วยพระราชทานประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก ดังรายชื่อหน่วยงานดังต่อไปนี้ครับ ลำดับที่หนึ่งขอเรียนเชิญผู้แทนกระทรวงวัฒนธรรม มอบเงินสนับสนุนจำนวน สามแสน บาทครับ
เอาเอาซ้ายเล็กๆไปนั่งอ่ะคู่สุดท้ายอ่ะตรงเมืองอ่ะ ซ้ายเล็กๆคนหนึ่ง เอาท้ายท้ายมันแคบ ใหญ่ไปนั่งเดี๋ยวมันติด
โดยท่านแสงเพชรลำไทยสงฆ์วัฒนธรรมจังหวัดบุรีรัมย์ขอเสียงปรบมือแด่ท่านอีกครั้งขอบพระคุณครับ
นั่งแบบนี้จะห้าสิบสี่
ลำดับต่อไปเรียนเชิญตัวแทนท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยททท มอบเงินสนับสนุนจำนวน หนึ่งแสน บาทค่ะ โดยนางการณภัสจิร รองผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะ
อันนี้ขาขาซ้ายขวาครับเนี่ย ซ้ายซ้าย
ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญนายสกลไกรรณภูมินายกเทศมนตรีเมือง มอบเงินสนับสนุนพร้อมเกียรติบัตรนะครับ ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับผม
แทนบริษัทอธิมาจำกัดมอบเงินสนับสนุนจำนวน สองหมื่น บาทค่ะ เรียนเชิญบริษัทอธิมาจำกัดค่ะ
ครับผมขอครั้งหนึ่งครับผมขอบพระคุณครับ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญผู้แทนบริษัท เงินเทอร์โบจำกัดมอบเงินสนับสนุนจำนวน สองหมื่น บาทครับผม
เดี๋ยวครับ เบรกเบรกเบรก
อันนั้นเป็นเรืออะไรนะวิ่งเร็วมากเลยท่านผู้ชม
ลำดับต่อไป เรียนเชิญผู้แทนโรงแรมสหพัฒนาแกรนด์โรงสีสหพัฒนา มอบเงินสนับสนุนจำนวน หนึ่งหมื่น บาทค่ะ
ปทุมธานีท่านผู้ชม อันนี้ห้าสิบห้าฝีพายหรือเปล่าครับ ห้าสิบห้าฝีตอนนี้กำลังบรรจุจัดฝีพายลงให้เต็มลำท่านผู้ชมเป็นเรือห้าสิบห้าฝีพายนะครับ จุดนี้เป็นหนึ่งร้อยเมตรนะท่านผู้ชม
ผมขอบพระคุณครับ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญผู้แทน
เสียงจะ
ห้างหุ้นส่วนจำกัดบุรีรัมย์ออฟโรดและก่อการยาง
มีอยู่ทุกจุดทุกมุมเลยท่านผู้ชมเสียงเครื่องขยายลำโพงติดตั้งไว้
มอบเงินสนับสนุนจำนวน
สำหรับท่านผู้ที่มานั่งชมนั่งเชียร์สามารถฟังความเคลื่อนไหวได้ตลอดเวลาได้ยินเสียงทุกจุดทุกมุมนะท่านผู้ชมสามารถนั่งที่อย่างสบายสบายดีเลยครับ
หนึ่งหมื่นบาทครับผม
เสียงชัดเจนกังวานชัดเจนเสียงพิธีกรเสียงนักพากย์นะประกาศก็จะได้ยินทั่วถึงลำสนามทีเดียวนะครับ
แทนบริษัทสรายุทธฟาร์มจำกัดค่ะ บริษัทสรายุฟาร์มจำกัดค่ะ มอบเงินสนับสนุน หนึ่งหมื่น บาทค่ะ
ไปแล้วท่านผู้ชมศรีปทุมนะครับห้าสิบห้าฝีพาย เรือสวยมากเลย ออกจะเป็นสี แดงเข้มไม่คือว่าเข้มจัดก็คือออกจะ อ่าผสมสี ลายชมลายมันลายลักษณะมนมน ทึบๆหน่อยนะครับแต่ไม่ถึงกับแดงแจ๊ดนะครับ สวยทีเดียว ไปแล้ว
ลำดับต่อไป เรียนเชิญตัวแทนโฮมสโตร์ปณิเทพก่อสร้าง
นี่เป็นเรือเจ้าแม่ทำเดียวแปดเก้า
โฮมสโตร์ปณิเทพก่อสร้างมอบเงินสนับสนุนจำนวน หนึ่งหมื่น บาทค่ะ
สีสันขอบสนามสวยงามทีเดียวโดยเฉพาะสนามลู่สนามจัดตกแต่งได้งามมากมายนะท่านผู้ชมดูสิ สีเสื้อสีส้มตัดกับผิวน้ำสีสวยทีเดียวนะครับอันนี้สามสิบหกฝีพาย
ลำดับต่อไปเรียนชายเจริญผลมอบเงินสนับสนุนจำนวน
หนึ่งสอง หนึ่งสองสามเยี่ยมมากเสื้อใหม่เลยเหรอ โอ้ที่เราฮะ เออต้องต้อง
ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญผู้แทนวิจิตรโปรโมชั่น ผู้แทนวิจิตรโปรโมชั่นมอบเงินสนับสนุนครับ